Vlad and Niki.
นี่นายทำอะไรอยู่เหรอ ดูดิเฮ้ยนั่นมันภาพฉันเอามานี่เลย เฮ้ย โอ้ เรียบร้อยฮะ นี่นายฉันเอาเค้กมาให้นายแล้วนะ นี่กินนี่มา อืมงำงำงำขอบใจนะ เออ เอ้ยโอ้มานี่เดี๋ยวนี้เลยนะเคว เฮ้ยเดี๋ยวเออเอออืมได้ เอ้ย ว้าว อืม perfect มากเลยคริสคริสมานี่หน่อยสิอะไรเหรอ อืมดอยแล้วเนี่ยเฮ้ยแตงโมนี่นะ ขอกินหน่อยได้เปล่าก็กินดิ อย่าลืมซ่อมด้วยนะ เอ๊ะ เอ๊ะ เย้ มานี่เลยนะช่วยด้วย เฮ้ย อืม โอ้ โอ้ เจ๋งเลย เย้ มา ไม่เข้ามานี่เร็วเข้า นี่นายชอบซุปเปอร์ฮีโร่เปล่า ซุปเปอร์ฮีโร่ตรงนี้เหรอ นี่นายซ่อนตรงไหนอ่ะ อ่ะตรงนี้ก็ไม่มีซุปเปอร์ฮีโร่เฮ้เฮ้ โอ้นี่นายซ่อนของเล่นฉันไว้ในนั้นเหรอ ได้ ฮ่าฮ่า เฮ้ยคริสมานี่เดี๋ยวนี้เลยนะ เฮ้ยมานี่เลย เดี๋ยวก่อนโอ้ โอเค ฮ่า โอ้เจ๋งเลยใช่แล้วมาเร็วเย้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 วู้ฮู้ ไอ้นี่แน่เออ โอ้เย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 ้งั้นก็ทำให้มันใหญ่ขึ้นเลย โอ้ โอ้ เย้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  อ่าสนุกจุงเบยใช่แล้วล่ะเจ๋งไปเลยนะเนี่ยใช่ เออ เฮ้ยไปเร็วเข้าคริส
เด็กๆ ทำไมพวกเธอถึงเปียกจัง เกิดอะไรขึ้น
เฮ้ยไม่มีอะไรไม่มีอะไรฮะ
ไปเปลี่ยนเสื้อผ้ากันเถอะ เร็วเข้า
เร็วเข้า อ่าฮะ เฮ้ยไปเร็ว
อ๋อโอ้ เฮ้ยเด็กๆเกิดอะไรขึ้นน่ะ
บายบาย บายบาย เฮ้ย เป็นไงบ้างครับคุณลุง
เฮ้ยเจ้าพวกตัวแสบ
เย้ ได้เวลาเห็นแล้ว อ๋อ รถสวยจัง โอ้ โอ้ รถเจ๋งเลยใช่ไหมถ้างั้นเราไปวาดรูปรถกันได้ นายลืมอะไรไปหรือเปล่าจริงด้วยไอ้แล้วกัน โอเค อืมฮันนี่ ขอบใจ โอ้ วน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 ได้แล้วไปแล้วฮะเย้ ว้าว โอ้สุดยอดไปเลย ฉันอยากจะขับจังเลยอ่ะ ไปก่อนนะบ๊ายบาย อ้าว อ้าว นี่มานี่เร็วเข้ามาจอดรถเร็วเชิญเลยเชิญเลยเย้ เย้ เอ้ยนี่นายเปิดประตูเลยนะเปิด เปิดประตูเดี๋ยวนี้อ๋อโอเคคริสเดี๋ยวฉันขอระบายสีก่อนนะคริสฮัลโหล เฮ้ โอ้เฮ้ยให้คริสตกใจหมดเลย โอ้ดูสิฉันจะวาดรูปลูกฟุตบอลว้าวว้าวในวาดรูปดีจังฉันเองก็อยากจะมีชุดยูนิฟอร์มบ้างอ่ะ โอ้ชุดยูนิฟอร์ม Ready โอ้
ลูกรักได้เวลากินข้าวแล้ว
เร็วเข้าไปแล้ว
อันนี้จ้าเอาไปเลยนะ
อันนี้ไม่กินเนาะไม่เอา ถ้าอย่างนั้นก็วาดรูปเลยดีมาก ฉันจะวาดรูปมะเขือเทศแล้วก็อย่าลืมซอสมะเขือเทศได้
นี่นายชีส
นี่ไงโอ้ มันก็เกยโอ้ เบอร์เกอร์ของเจ๋งฉันจะวาดของหวานแล้วกันนะ นี่ไง เย้ โอ้ น่ากินจุงฉันชอบกินเบอร์เกอร์ นี่วาดอย่างอื่นต่อดีมาก เราจะมาวาดเครื่องบินอันนี้เปล่าอ่ะ นี่นี่ทำตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ด้วยนะ
อ๋อ
เรียบร้อยฮะ บูมโอ้
ฮะอะไรนะ
เฮ้ยเฮ้ยไปตรงนั้นแล้ว
อ๋อ อืมอืมลองบ้างดีกว่า อ๋อ นี่ไง โอ้ยสวยอ่ะอ่ากระเป๋า โอ้ หอ โอ้สุดยอด
แล้วดินสอของเราหายไปไหนอ่ะไม่รู้นายเก็บไม่ใช่เหรอ ฮะดินสอของเรา
อุ๊ยโทษทีคือฉันใช้เกือบหมดแล้วนะ
โถแม่อ่ะ
หรือว่าอยากจะได้บ้านตุ๊กตาดีไหม
บ้านตุ๊กตาเหรอโอเค แต่ว่ามันจะต้องสวยๆนะคะ
ได้จ้ะ นี่ไง
ฮ่าฮ่า ไปเลย คริสแพ้สมน้ำหน้า เปิดเดี๋ยวนี้เลยนะไม่ โอ้ เฮ้ยมาแล้วจับไม่ได้ดิก๊อกก๊อกก๊อกเปิดเดี๋ยวนี้นะโอ้
ลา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 เอ้ย
ผมอยากได้ของเล่นเพิ่มมา
เอาได้เลยจ้ะ นี่เอาไปเลยนะ
เย้
เล่นให้สนุกเนอะ
อาฮ่า ฮ่า ว้าว เฮ้ย ว้าวฮ่า
ลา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  เอ้ย
ผมไม่มีของเล่นอีกแล้วล่ะฮะ
โห
ผมอยากจะได้บล็อกเยอะๆเลย
เอ่อเออ เย้ เอ้ยโห
ว้าว
ว้าว ไปเลยจ้าไปเลยว้าว
ฮ่า ไม่นะคริสไม่ โอ้ เจ๋งไปเลยนะเนี่ยโอ้ โอ้โอ้ โอ้ย เย้รู้แล้ว เฮ้ Yes เบิ้ลเบิ้ลฮ่าคริสอยู่เดี๋ยวนี้นะ ไม่นะไม่ โอ้ โถย โอ้ เย้
คริสจ้ามาเร็วเข้ามาเล่นกัน
เย้ ขอบใจนะคริสไม่เป็นไรอ่ะ
และอย่าลืมแบ่งปันให้กับเพื่อนด้วยนะ
ใช่